อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มา วันนี้มาร่วมงาน TikTok เป็นไงวันนี้มาร่วมงาน TikTok ไงว่า TikTok แบบสนิทกับเราแค่ไหน
โอ้สนิทเมื่อกี้เพิ่งลงคลิปไป
ใน part ของการเล่น จริงปะ
จริงนะคนละคลิปเลย
ผมเพิ่งลงผมเพิ่งลง
จริงปะลงคลิปอะไรกัน
อ่า อะไรนะครับก็
ลงคลิปอะไรกัน
เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็เต้นเต้นเล่นเล่นๆนะครับใช่ก็ลงคลิปคนละคลิปเลย
ใช่คนละคลิป
เล่นกันเยอะปะ
อะไรนะครับ
เล่นเยอะไหม TikTok เวลาเราเล่น
ปกติเล่นบ่อยครับ
คอนเทนต์แบบไหนกันคะเวลาสองคนเล่น
ก็คอนเทนต์ไหนที่มาก็เล่นอันนั้นนะ
เราจะมาเปิดศึกกันตรงนี้ใช่ไหม
<laughs>
แล้วช่วงหลังๆนี่วินนี่เป็นดาว TikTok ท่านหนึ่งเลยนะลงคลิปบ่อยมากช่วงหลังๆเนี่ย
อ๋อ
ลงบ้างลงบ้าง
ว่า
เดี๋ยวเขาจะคิดว่าไม่เล่น
อ่า
ลงบ้างให้แบบเขารู้ว่าเราก็เล่นอยู่
เดี๋ยวเราอัปเดต
แล้วเห็นช่วงแรกๆน้องสตางค์ก็จะเป็นมีลงแบบร้องเพลงใช่ไหมให้แฟน
ใช่ครับ
เรามีคอนเทนต์อะไรที่ยังอยากทำอยู่ไหม
ก็ความจริงก็เขาเรียกว่าแล้วแต่ แล้วแต่ feel แล้วนะบางทีใช่ว่าบางทีเราอินเรื่องไหนอะไรเงี้ยครับใช่ครับแล้วก็มันจะมีอันที่แบบว่าพี่ๆเขาชอบส่งมาว่าอุ้ยเล่นอันนี้สิอันนี้สิใช่ครับ
ก็คือตามใจแฟนๆเลยเหรอ
ก็
ส่งคอนเทนต์อะไรมาทำหมดเหรอ
เอางี้ อยากให้ผมทำอะไร คอมเมนต์มาบอกทำได้หมดอ่ะ
ทำได้หมด
หลังจากนี้ถาโถมมานะ
ถามผมมาเลยเดี๋ยวจัดให้
อ่ะเอาแล้วเนี่ย TikTok เนี่ย อ่ะ อ่ะ อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน TikTok Awards 2025 นะคะ
ก่อนหน้านี้จะมีแบบแยกกันเล่นบ้างช่วงหลังๆจะเห็นว่ามีคอนเทนต์ของคนคู่กัน
ขณะนี้ประตูงานได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ทุกท่านสามารถลงจองและเลือกตั้งหมายเลขได้ที่บริเวณ wristband นะคะเชิญเข้างานได้เลยในขณะนี้ค่ะ
ก็ความจริงมันก็ คือความเจอกันบ่อยก็เลยว่าเล่นเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ชวนกันเล่นแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเดี่ยวก็จะเป็นแบบว่า
งานของเราจะเริ่มในอีกไม่ช้าขอเชิญทุกท่านเข้า
คอนเทนต์ที่แต่ละคนชอบเป็นแบบ
ส่วนตัว
ที่นั่งให้เรียบร้อยและเตรียม
ที่ส่วนตัว
พอมาเจอกันมีเวลาเราก็เล่นกันหน่อย
พบกับ ช่อรางวัลและรางวัลแห่งปีไปด้วยกันค่ะ
อ่ะ ถามถึงซีรีส์
ครับ
ทำไปเล่นไปนะกระแสดีเด้อเออ
โอ้ขอบคุณครับ
จริงปะเนี่ย
เป็นไง เอ้า
<laughs>
แล้วฉันจะโกหกทำไมล่ะ กระแสดีเออเป็นไงบ้างเพราะจริงๆแล้วแฟนๆช่องวันอ่ะหลายๆคนก็พูดถึงซีรีส์คุณสองคนเหมือนกันเออว่าเป็นซีรีส์แบบทางช่องวันอาจจะแบบไม่ได้เห็นซีรีส์แนวนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างที่แบบเออซีรีส์มันถูกแบบหลายๆเขาเรียกนะหลายๆวัยได้ดูกัน
อืมขอบคุณครับ อ่า ครับ ครับก็ดีใจครับดีใจก็ ด้วยแบบความที่เรา ตั้งใจเนอะมาตั้งแต่ก่อนตอนถ่ายแล้วกว่าที่ก่อนที่ทุกคนจะได้ดูอะครับก็รู้สึกว่าเออพอผลงานมันออกสู่แบบสายตาทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าเออเราภูมิใจแล้วกันครับแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่มีคนชื่นชอบแล้วก็แบบมาคอมเมนต์มาแบบว่าเออติชมเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเราดีใจที่รู้สึกว่าเออทุกคนมองเห็นแล้วก็ให้คุณค่ามัน
อ่ะวินนี่อะไร
เช่นกันครับก็รู้สึกว่า ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบก็เหลืออีก2 EP ก็ ยังไม่จบฝากทุกคนไปติดตามไปปั่นเทรนกันใน2 EP หน้าด้วยก็พวกผมอยากจะให้ ซีรีส์เรื่องนี้มันออกมาเป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดแล้วกันก็พวกผมใส่ความตั้งใจใความรักลงไปกับมันก็อยากให้ทุกคนชอบ
ครับ
2 EP นี้มันจะได้เห็นอะไรเพิ่มขึ้นอีกไหมคะ
สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุก
เอาจริงนะ
เออ
ท่าน
ก็คือ
spoil ได้ไหม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน TikTok Award Thailand 2025 นะคะ
มันเหมือนโค้งสุดท้ายแหละครับก็รู้สึกว่า ทุกๆอย่างที่เราเหมือนแบบอาจจะกักไว้นะก็จะมาปล่อยใน2 EP นี้แหละใช่ครับก็
ขณะนี้ประตูงานได้เปิดเป็นทางการเรียบร้อยแล้วทุกท่านสามารถจับจองหมายเลขที่นั่งของท่านได้ที่บริเวณ wristband
รู้สึกว่า มันจะเป็น 2 EP ที่แบบ
และเชิญเข้างานได้เลยในขณะนี้ค่ะ
เต็มอิ่มอะไปด้วยความรู้สึกต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น
และงานของเรานะคะกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ช้าค่ะขอเชิญทุกท่าน
เฉดสีไหนก็ตามเนาะหรือแม้กระทั่งความรักของแบบตัวละคร
ให้เรียบร้อยและเตรียมพบกับโชว์สุดอลังการและรางวัล
ของทุกๆคู่เนี่ยครับก็รู้สึกว่า มันถึงโค้งสุดท้ายแล้วก็
ไป พร้อมๆกันค่ะ
เดี๋ยวไปดูบทสรุปร่วมกันว่าจะเป็นยังไงครับ
แน่นอนว่าซีรีส์เรื่องนี้มันให้อะไรกับเราทั้งคู่บ้างคะใน part ของแบบการทำงานหรือการมันดูโตขึ้นเนาะกับซีรีส์เรื่องนี้
ครับใช่ครับก็ อย่างที่เคยพูดไปแหละว่าซีรีส์เรื่องนี้มันทำให้เราฝึกอะไรหลาย ๆ อย่างไปด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบความอดทนครับความเป็นมืออาชีพมากขึ้นครับแล้วก็ การทำการบ้านกับบทเนี้ยแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างก็รู้สึกว่ามันทำให้เราโตขึ้นจริง
เช่นกันก็ มันทำให้พวกผมเก่งขึ้นละกันพวกผมก็ได้ฝึกอะไรหลาย ๆ อย่างจากซีรีส์เรื่องนี้อะไรที่ ทำอาจจะยังไม่ดีก็พอมาทำในเรื่องนี้ก็ดีกว่าเดิมได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเยอะๆเลยก็มันให้ความเป็นผู้ใหญ่กับผมแล้วกันครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน TikTok Award Thailand
หลังจากนี้มี ซีรีส์อะไรรออยู่ไหม คะ
เดี๋ยวรอฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวฝากรอติดตามด้วยครับ
2025 นะคะ งานของเรานะคะกำลังจะเริ่มต้นในอีกไม่ช้าค่ะขอเชิญทุกท่านเข้าที่นั่งของท่านให้
เออแต่ที่แน่ต้องปั่นเทรนกันก่อนเนาะดูแล้วก็ปั่นเทรนกัน
ครับ
เรียบร้อยนะคะและไปเตรียม
มาดิ ตัดให้หน่อย
จริงปะแล้วปั่นต้องทำอะไรบ้างต้องพูดคุยอะไรกับคุณไหม
พบกับโชว์และการประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ทาง TikTok ไป
ไม่
มีได้อ่านคอมเมนต์แฟนๆบ้าง
พร้อมๆกันค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการไปอ่านคอมเมนต์แฟนๆนะครับเล่นกับแฟนๆแล้วแบบเขาชอบซีนนี้นะชอบรูปนี้นะชอบการแสดงซีนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะไปเล่นกับเขาแหละ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะประตูงานของเราก็ได้เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและ
มีโดนใจบ้างไหมแบบซีนที่เราเลือกแล้วแบบ
และก็แขก TikTok ทุกท่านนะคะ
แฟนคลับก็ชอบซีนเดียวกับเราอะไร
เข้าบริเวณด้านในฮอลล์นะคะเพื่อ
ก็เยอะเหมือนกันนะหมายถึงว่าคือแฟนคลับแต่ละคนก็จะมีความแบบมีมุมมองที่ต่างกันมันก็จะแบบมีความ create นะในแต่ละคนครับ
รับชมกับโชว์สุดอลังการและการประกาศรางวัลที่ยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกันค่ะ
ถือสนับสนุนการท่องเที่ยวด้วยเนาะ
เออ
เออเห็นไหมซีรีส์คุณมีเขาเรียกนะมีประโยชน์เยอะแยะมากมาย
อ่า ทะเลประเทศไทยสวย
อ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยฝากแฟนๆหน่อย
ครับผมก็ฝากวินนี่ - สตางค์ด้วยนะครับผมก็ฝากแล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดโค้งสุดท้ายแล้วครับเหลืออีก2 EP ก็อยากให้ไปติดตามชมกัน ใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปดูย้อนหลังได้ใน YouTube GMM TV
อ่า ถูกต้องครับแล้วก็ มีงาน Final EP แล้วนะครับผมก็จะจัดขึ้นในวันที่ 21 นะครับผมที่ โรงภาพยนตร์นะครับสยามภาวลัยสยามพารากอนครับผมวันที่ 21 นะครับผมแล้วก็เปิดขายบัตรวันที่ 15 นี้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ทำไมเราไม่โดนล้อตาใส่กูไม่ได้ตาใส่
โอเคโอเค